ทำไมเซโรโทนินสมัยนี้ถึงน้อยลง เพราะสภาพแวดล้อมของเราค่ะหนึ่งคือเซโรโทนินเนี่ยเขาหลั่งเมื่อเราสบายกายสบายใจ เมื่อเราอยู่กับธรรมชาติ เมื่อเราเคี้ยวข้าวช้าๆ เมื่อเราตื่นมาและรับแสงแดดยามเช้า เมื่อเราได้อยู่กับตัวเองแล้ว มีความพึงพอใจ คราวนี้ก็กลับมาถามว่าพฤติกรรมของสังคมโดยรวมปัจจุบัน โดยเฉพาะยิ่งเราโตขึ้นหรือเราอยู่ในเมืองมากขึ้น เป็นไง ได้ทำสิ่งเหล่านี้ไหม ย้อนกลับไปเมื่อสมัยไม่รู้เราทันไหมตอนเราเป็นเด็กอะหรืออย่างพี่เนี่ยตอนเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัด วิถีชีวิตจะอีกแบบนึงเช้าขึ้นมาปุ๊บเห็นเลย ตักบาตรมารอตักบาตรเนี้ยไม่รีบมากก่อนนอนสมัยก่อนมีสวดมนต์ก่อนเข้านอนอีก เดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีไม่มีไม่มีช่วงเวลานอนที่แน่นอนคำว่านอนคือไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันก็ยังมีอยู่ไหมแบบนี้ก็ยังมีแต่โดยสภาพมันน้อยลงแต่จริงๆถ้าเรารู้หลักแล้วนะเราสามารถหาเซโรโทนินได้ง่ายมากตอนที่เริ่มเครียดเครียดมากๆเราก็เริ่มรู้สึกว่า เฮ้ยการมองธรรมชาติอ่ะมันทำให้สบายตา เราก็เริ่มไปเจอข้อความข้อมูลที่ว่าพลังของสีเขียว ก็คือไอ้พวกต้นไม้เงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าพี่อ่ะพอมองต้นไม้แล้วพี่รู้สึกดีโดยเฉพาะต้นไม้ที่เป็นต้นหนึ่งต้นแล้วแผ่กิ่งก้านใหญ่ๆแล้วพี่ได้อยู่ในที่ที่มีแบบนั้นปัญหาคือพี่ไม่เคยมองเลยว่าที่ที่พี่อยู่มีต้นไม้สวยขนาดนี้หลังจากนั้นพอพี่ขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่จักรยานผ่านทุกครั้งพี่จะมองต้นไม้ตลอดจริงๆแล้วอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่เราไม่เห็น ไม่เห็นเพราะเราถูกเบี่ยงเบนไปด้วยอันอื่นนักประสาทวิทยาบอกว่าถ้าเราอยากจะลดความคิดลบของเรา เราจะต้องเพิ่มเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตสมองของเราเนี่ยมีปกติจับเรื่องลบได้มากกว่าเรื่องบวกเขาเล่าย้อนไปถึงสมัยก่อนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรมากนะแต่มีสัตว์ร้ายถ้าสัตว์ร้ายมาอะไรจะเป็นสิ่งเตือนภัยมันยังไม่มีสัญญาณเตือนภัยอะไรอย่างอื่นนะสมองเนี่ยจะเป็นตัวเตือนภัยเองสมมติว่าเห็นพุ่มไม้สั่นไหว เฮ้ยหลังต้นไม้นี้มันน่าจะมีอะไร สมองเลยถูกวิวัฒนาการมาให้จับเรื่องลบได้มากกว่าเรื่องบวกเช่นถ้าผุบๆอย่างนี้นะสงสัยน่าจะเป็นเสือถ้ามันเป็นเสือจริงเป็นไงเราหนีทัน แต่ถ้าสมองคิดในแง่ดีมันไม่ใช่เสือหรอกมั้งเข้าไปดูหน่อยนะอาจ๊ะเอโดนโดนโดนขย้ำตายเนี่ยออกมาฉะนั้นเขาก็เลยบอกเล่ามาว่าสมองเลยมีวัฒนวิวัฒนาการชอบจับลบได้มากกว่าบวกจับแล้วติดแมปเลยสมองจับเรื่องลบเหมือนเทปกาวตีนตุ๊กแก จับเรื่องบวกเหมือนกระทะเทฟลอนกระทะเทฟลอนคือ ใส่ไข่ลงไปปุ๊บเป็นไงไม่ติดกระทะล่อนออกมาอีกฉะนั้นพอเราใส่เรื่องพอเราใส่เรื่องบวกเข้าไปเป็นไงไหลออกใส่เรื่องบวกไปไหลออก วิธีที่นักประสาทวิทยาเขาแนะนำก็คือให้เราหมั่นนึกเรื่องดีๆมีสเกลอ่ะลบสิบถึงลบหนึ่งศูนย์เนี่ยคือกลางๆเรื่องบวกคือ หนึ่งถึงสิบความสุขแบบหนึ่งสองเช่นได้ดูต้นไม้อย่างเงี้ยก็เอ้ยมันอืมอย่างเงี้ยเป็นความสุขเล็กๆแบบนี้ค่ะสิ่งที่นักประสาทวิทยาเขาให้เราทำก็คือหมั่นเก็บเรื่องดีๆหนึ่งถึงสองถึงสามความสุขแบบเนี้ยซึมซับมันอีกสักสิบวินาที ทำไมต้องซึมซับสิบวินาทีเพราะไม่งั้นมันจะเป็นกระทะเทฟลอน มันจะล่อนไปเลยฉะนั้นถ้าเราดูเรื่องดีๆแบบนี้ดูต้นไม้ปกติ สวยจังเลยนะแล้วก็ยิ้มนิดนึงอย่างเงี้ยมันจะเริ่มถึงสิบไอ้เนี่ยมันจะเข้าไปติดตั้งประสบการณ์ที่ดีในสมองเราเราสามารถหมั่นมองหาเรื่องดีๆบ่อยๆบ่อยๆติดตั้งประสบการณ์ติดตั้งไปเรื่อยๆพอสมองเจอเรื่องลบปุ๊บเนี่ยมันไปแมปกับประสบการณ์เดิมหรือเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามมันจะเริ่มมีสต็อก ข้อมูลบวกมากขึ้นสต็อกสต็อกประสบการณ์บวกมากขึ้นแล้วก็จับประสบการณ์บวก มันจะช่วยทำให้เราคิดลบน้อยลง แต่ทั้งหมดนี้เราต้องมีสติ ถ้าไม่มีสติก็ผ่านเลยไปเราลองเก็บใจไว้ในตัวตัวของเราคือก็คือ body อะเราจะฝึกสติยังไงก็ตามเราจะต้องมีความผ่อนคลายคือกายสบายใจสบายเป็นพื้นฐานทำอย่างผ่อนคลายไม่ต้องเกร็ง เพราะความผ่อนคลายจะนำมาซึ่งเซโรโทนิน เพราะเราต้องการให้เซโรโทนินเขาทำงานกายสบายใจสบายแล้วเดี๋ยวเราฝึกสติไปพร้อมกันนะ